เฮ้ยทำไมมือมันเละขนาดนี้เนี่ย โอ้โหมันเละขนาดนี้
กลัวไม่เอา
อ๋อเพื่อนอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยตัวนี้ไม่ยิงมันเออ แกไปไหนแกตัวอะไรเนี่ยไม่แน่เพื่อน เฮ้ย นี่ไม่โอ้โหไม่โดนเว้ยฉันยังไงเฮ้ยเออ เฮ้ยหนีไปได้ไม่เป็นไร โอ้ยรถขับไม่ได้แล้วโอเคเพื่อน เฮ้ยข้างหลังอะไรอ่ะโอ้ เฮ้ยมาอีกแล้ว
แกคิดว่าแกเก่งมากเหรอฮะบุกมาที่นี่นะฮะ
เพื่อน แกตัวอะไร
ชี้กันเลยแกคนเดียวแล้วสินะทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้โยมมา
เฮ้ยปล่อยฉันไปทำไม โอ้ยใหญ่กับพี่น้องเว้ย
โอ้โห
แกโดนไม่แน่เออ
ใจมากเลย
ฉันไม่นะ
ต่อนี้
แก
โอ้โห นี่กูจะโผล่ฮะ
นี่โยมนะ
เฮ้ยนี่
ป้านี่โกตกอีกแล้วเอ้ย
ไม่นะ
เอ้ยตามนี้อ่า ไม่นะ
ไม่ไม่นะฮ่าโมตกหลังซะ เออ เออใครอ่ะ เฮ้ยดูนะ แกไม่รอดแน่ อืมอืม
ขอโทษนะครับพี่
เตรียมพบกันใหม่
แต่อีพี่หน้ามาเร็วแน่นอน